เจอกันอีก อี พี แรกนะครับ ที่หายไปก็ติดภารกิจนะครับ เกี่ยวกับงานขาวดำ วันนี้ผมคิดตกผลึกอะไรได้บางอย่าง ค่อยๆฟังนะครับ อาจจะเป็นสามตอน แต่มีประโยชน์ล้วนๆเลย ท่านได้แน่ๆอยู่แล้ว เมื่อวานผมไปนั่งฟัง ลูกหลาน เป็นลูกเป็นบุตร ซึ่งผู้เสียชีวิตไปนั่นน่ะ มันเป็นวันที่เขาทำพิธีกัน แต่ผมได้ยินลูกของเขาสองคนนะฮะ คนหนึ่งจบปริญญาตรี คนหนึ่งจบปริญญาโท คือ เขาจบมาเนี่ย ในสถานที่เขาเรียกว่ามหาวิทยาลัยที่ ดีเลยนะ อย่างพระจอมเกล้าลาดกระบังอย่างเงี้ย เนาะ มันเป็นอะไรที่ จากคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่เด็กสองคนเนี่ย เขา เขาได้คำสอนจากพ่อแม่ที่ดีนะครับ ก็คือมารดาเขานั้นที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลย แล้วก็ได้เสียชีวิตไป เขาพยายามสอนลูก หมายถึงเด็กคนที่จบปริญญาตรีปริญญาโทเนี่ยว่า ให้เป็นคนที่ซื่อสัตย์นะครับ ขยัน อดทน มุ่งมั่น สม่ำเสมอ ผมก็เลยคิดว่านำมาใช้ได้ หากวันนี้เรามองว่าการทำงานในออนไลน์โทรศัพท์มือถือเนี่ย ยังไม่เข้าใจ ผมก็เปรียบเหมือน แม่ของเด็กสองคนนั้นนะ ก็ถามมานะครับ ผมเองก็มาบอกด้วยความรัก ความเข้าใจ ความเมตตาเอื้ออาทรต่อกัน ผมมองว่า เพื่อนๆที่เข้ามาถามเนี่ยก็เหมือนนักเรียนคนที่ยังไม่รู้อะไร เรารู้เราก็ควรจะบอก อันนี้คือเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ ถ้าวันนี้เรายังเข้าใจแล้ว นู่นนี่นั่นแล้ว คำถามครับ ชีวิตตรงนี้มันยัง perfect หรือไม่ perfect หรือคุณพอแล้วหรือไม่พอแล้วเนี่ย ผมว่าไม่ใช่ละ แต่ทำอย่างไรเนี่ยส่วนตัวว่าเราจะมีเรียกมีทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเอาไปต่อใช้กับ ชีวิตตัวเองและก็ไปช่วยเหลือสังคม ผมว่าประเทศไทยนะครับยังต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถอีกมาก ผมจึงพยายามจะสื่อว่าถ้าวันนี้เราทำธุรกิจเครือข่ายประสบความสำเร็จ และยังมีเงินนะครับ มีความรู้เนี่ยไปช่วยเหลือคนที่อยู่รอบข้างเราเนี่ย อันนี้คือบุญครับ ผมอยากให้เรามองอะไรที่กว้างขึ้น โลกใบนี้มันไม่ใช่มีเราคนเดียว เรายังมีพ่อมีแม่ มีเพื่อน มีพี่มีน้อง มีคนรอบข้างอีกมากมายที่เรายังไม่ได้เจออีกนะครับ ดังนั้นชีวิตเราเนี่ย มันถูกกำหนดไว้ แต่คำว่ากำหนดของคุณค่ากับกำหนดที่ไม่มีคุณค่า ดังนั้นเราครับ มาช่วยกันนะฮะ ไม่รู้ก็เข้ามาสอบมาถามกันนะ ในปัจจุบันนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอก จริงๆเลยนะว่าจะไม่พูดแล้วนะ คือ อีกสองปีสามปีข้างหน้าเนี่ย ใครที่คิดว่าเก่งแล้ว ใครที่ว่าแจ๋วแล้วเนี่ย คนที่อยู่ใกล้ตัวเราที่เดินตามหลังเรามาเนี่ย อายุประมาณสี่ปีห้าปีสิบปีถึงยี่สิบปีเนี่ยเขาเป็นได้ทุกเรื่องเป็นทั้งหมอเป็นทั้งช่าง เป็นทั้งครูเป็นทั้งพยาบาลเป็นทั้งกุ๊กเป็นทั้งพลขับเป็นทั้งชาวสวนชาวเกษตรกร เป็นได้ทุกๆเรื่องเชื่อผมเถอะ แล้ววันนั้นน่ะเราจะบอกว่าโห นะเชื่อผม เข้ามาเรียนเข้ามาทำเข้ามาเสริมเข้ามาเติมนะครับได้ อะไรไปนะครับผมยังทำโทรศัพท์มือถือเนี่ย ยังสร้างรายได้ได้จริง ก็มาบอกกล่าว นะครับมาช่วยกันนะสองเรื่องฝากไว้นะครับช่วยเหลือให้เรานั้นมีความเป็นอยู่ดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นครอบครัวดีขึ้นสองที่เหลือแบ่งปันสังคม ฝากไว้นะครับสำหรับข่าว อี พี นี้